และนี่นะคะก็คืออาณาจักรรถยนต์มือสองนะคะ อยู่กับแนตตี้นะคะ วันนี้นะคะเราพามาดูรถนะคะ ที่เป็นรถเก๋งโซนรถเก๋งนะคะ บอกเลยว่ารถเก๋งโซนนี้นะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแนตตี้จะพาดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้าง อย่างคันนี้นะคะ ก็จะเป็น Suzuki Swift นะคะ ใช้เงินศูนย์บาทนะคะศูนย์บาทจริงๆนะคะ ทุกคันนะคะ ไม่ต้องเอาเงินมาเลยนะคะเดี๋ยวแนตตี้ดันจัดเต็มฟรีดาวน์ให้นะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ทุกคันเลยนะคะโซนนี้ก็จะเป็น Toyota New Vios นะคะ คันต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda City นะคะโฉมใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด เลยนะ แล้วก็จะมี Toyota Vios นะคะ แล้วก็ Toyota Yaris บอกเลยนะคะ ว่ารถที่เต็นท์เราเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากกว่านี้อีกนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรหาแนตตี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด นะคะ โทรหาแนตตี้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด แล้วมาเจอกันแนตตี้ได้ที่อาณาจักรรถยนต์มือสอง เอส ซี ยูทคาร์นะคะ